สวัสดีค่ะ เปิดกล้องแล้ว <laughs> ทางวิทยุยังฟังกันต่อได้นะคะ หนึ่งร้อยห้าจุดห้า ของเรานี่แหละก็ on air มีเสียงไปด้วยเป็นเพื่อนกันไปตลอดทางค่ะ ทักทายกันได้สามบ้านเลยบ้านฟ้า บ้านดำบ้านแดงนะคะ เราก็ตึงเครียดกันอยู่นะคะ จริงๆก็ตลอดเวลานะ แต่ว่าเหมือนตอนนี้มันก็จะหนักหน่วงมากขึ้น เรื่องของชายแดนไทยกัมพูชา เมื่อวานนี้ท่านนายกอนุทินนะคะ ก็ไปที่ฐานปฏิบัติการอินทุมานภูมะเขือที่จังหวัดศรีสะเกษนะคะ แล้วก็นายกก็ประกาศว่า เอ่อ เมื่อวานนะคะ เมื่อวานนี้ประกาศว่าวันนี้เราถือว่าสิ่งที่ได้ตกลงกันไว้เพื่อที่จะเดินทางไปสู่สันติภาพมันจบลงแล้ว นายกประกาศแบบนี้เลยนะ จากนี้ไปรัฐบาลไทยก็จะดำเนินการในสิ่งที่เราเห็นว่าเป็นประโยชน์สำหรับประเทศไทย นี่คือสิ่งที่คนไทยรอคอยจริงๆค่ะท่าน เป็นสิ่งที่ประเทศไทยจะทำโดยไม่ต้องไปหารือหรือว่าไปปรึกษาหรือขออนุญาตใคร เพราะมันชัดเจนแล้วว่าผู้ร่วมสัญญาไม่ได้ปฏิบัติตามปฏิญญา ทางกัมพูชามีการละเมิดสิ่งที่ตัวเองจะต้องทำนะคะ ก็ชัดเจนแล้วว่าทุ่นระเบิดสี่ทุ่นที่มันเหลืออยู่สามทุ่นเพราะว่ามีฐานของเราเนี่ยเหยียบไปหนึ่งทุ่น เอ่อ ข้อเท้าขาดไปด้วยนะคะ ก็เป็นทุ่นที่วางใหม่ในเขตของเรา ก็นักข่าวก็ถามด้วยว่าต้องรายงานเรื่องนี้ให้กับทรัมป์ได้รับรู้ไหม นายกก็บอกว่ารายงานใคร เราเป็นประเทศอธิปไตยไม่รายงานใครทั้งนั้น นี่คือล่าสุดที่เกิดขึ้นนะคะอ่ะ เราก็ข้ามไปที่ประเทศอื่นบ้างดูสิว่ามีอะไรเกิดขึ้น เตหะรานค่ะ เป็น เอ่อ เมืองหลวงของอิหร่าน เขากำลังเจอสถานการณ์หนักหน่วงก็คือวิกฤตของความแห้งแล้ง น้ำไม่มีจะใช้อะ เมืองหลวงนะคะ กำลังเข้าสู่จุดวิกฤตอย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน เพราะว่าฝนมันไม่ตกนะคะ เอ่อ ในกรุงเตหะรานเมืองหลวงของอิหร่านเนี่ยเขาบอกว่ามีการใช้น้ำกันประมาณ สาม ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันกับประชากรที่มากกว่า สิบ ล้านคนตอนนี้มันก็คือเข้าภาวะความสุ่มเสี่ยงว่ามันจะขาดน้ำนะคะ รัฐบาลตอนนี้เขาทำยังไง รัฐบาลอิหร่านก็เร่งเดินหน้าโครงการส่งน้ำฉุกเฉินจากเขื่อนที่อยู่ห่างออกไปจากกรุงเตหะรานกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตร ก็ไปเอาน้ำตรงนั้นนะส่งมาช่วยเพิ่มปริมาณน้ำได้อีกประมาณ ห้า ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีให้กับบ้านเรือนแล้วก็ภาคธุรกิจในกรุงเตหะรานนะคะ ตรงนี้ต้องใช้งบประมาณมากถึง แปดสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ แล้วก็บอกว่าถ้าสถานการณ์มันยังไม่ดีขึ้นก็อาจจะต้องมีการจำกัดช่วงเวลาการใช้น้ำด้วยอย่างตอนกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะต้องไม่เปิดน้ำให้นะคะ แล้วก็ถ้ามันยังไม่ดีขึ้นอีก อาจจะรุนแรงถึงขั้นต้องอพยพประชาชนออกจากเมืองทั้งเมืองเลย ดูฟังฟังข่าวแล้วดูแบบว่าเออ มันมาถึงขนาดนี้เลยนะ เขาบอกว่า อืม ปริมาณน้ำในเขื่อนหลักที่ใช้หล่อเลี้ยงเมืองหลวงคือกรุงเตหะรานเนี่ย มันลดลงอย่างรวดเร็วเลยนะคะ โดยเฉพาะเขื่อนอามีคาบี ซึ่งเป็นเขื่อนขนาดใหญ่ที่สุดที่เอาน้ำจากเขื่อนนี้มาหล่อเลี้ยงนะคะ ตอนนี้เหลือน้ำเพียงแค่ สิบสี่ ล้านลูกบาศก์เมตร หรือว่าประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ ของความจุเขื่อน จากเดิมปีที่แล้วมีถึง แปดสิบหก ลูกบาศก์เมตรน่ะ โอ้โห เนาะเนี่ยมันก็เป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นได้บนโลกใบนี้กับอีกหลายๆที่ด้วยนะคะเรื่องแล้งก็แล้งสุดใจเลยเวลาน้ำมาอย่างบ้านเราตอนนี้ก็เป็นห่วงเรื่องของสภาวะน้ำท่วมด้วยนะคะในหลายๆที่เนี่ยมันก็เกิดเป็นเขาเรียกว่าภาวะมันแปรปรวนนะจากอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงไปสภาพภูมิอากาศต่างๆนานาเกิดเหตุนี้เราก็ต้องค่อยๆรับมือกันไปนะประชาชนก็ต้องอดทนเพราะว่าวิธีการแก้ไขเนี่ยมันไม่ได้แก้ได้ทันใจที่จะทำให้ถูกใจทุกคนได้นะคะ ข้ามไปที่ประเทศไหนดีคุณผู้ฟังจริงๆเราก็จะมีอย่างเงี้ยญี่ปุ่นจีนอะไรเงี้ยค่อนข้างจะมีข่าวเยอะทีเดียวเอาข่าวยิ้มยิ้มนิดนึงดีกว่ายิ้มสำหรับคนวัยเรา <laughs> คนวัยเราวัยไหนอะไม่รู้ว่าไม่เอ่ยละกันอะรู้ตัวเองรู้อายุนะคะมันมีประกาศนี้ออกมาที่ มันชุ่มชื่นหัวใจสำหรับคนที่แบบเอ้ยดูดูเหมือนมันจะแบบเข้าอาวุโสแล้วคุณผู้ฟังคุณผู้ชมนึกออกไหมมันจะเข้าใกล้วัยเกษียณแต่นี้เป็นการประกาศรับสมัครงานของคนวัยนี้มันทำให้อืมรู้สึกว่าชีวิตเราก็มีคุณค่ามีคนเห็นค่าเราคือสายการบิน low cost ของประเทศจีน Spring Airlines ค่ะช่วงที่ผ่านมาเขามีการประกาศรับสมัคร สตรีที่แต่งงานแล้วโอ้โห นานๆจะมีรับสมัครงานแบบนี้รับสมัครสตรีที่แต่งงานแล้วหรือว่าเป็นมารดาที่อายุระหว่าง ยี่สิบห้าถึงสี่สิบ ปีให้เข้าทำงานเป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินโดยตั้งชื่อตำแหน่งตำแหน่งนี้ว่า Air Auntie ฟังภาษาอังกฤษก็ไม่เท่าไหร่นะแต่แบบว่าพอแปลมาป้าแอร์นี่จบเลยนะไม่เราไม่เรียกป้าแอร์เรียกว่า Air Auntie ดีกว่า Air Auntie เนี่ยเขาบอกว่าทำไมถึงรับสมัครคุณสมบัติแบบนี้เขาบอกว่าคุณสมบัติแบบนี้จะเป็นคนที่มีประสบการณ์ที่มีคุณค่ามีความเห็นอกเห็นใจในการดูแลผู้โดยสารที่เป็นเด็กแล้วก็ผู้สูงอายุเขาก็เลยต้องการเอาไปทำงานกับเขานะคะปรากฏว่าประกาศนี้ได้รับความสนใจอย่างสูงทีเดียวมีผู้คนเข้าไปชมกันเยอะในโซเชียลที่เขาประกาศนะคะถึงเจ็ดสิบล้านครั้งเลยนะเขาบอกว่า ตำแหน่ง Air Auntie เนี่ยก็คือไม่ได้มีค่าตอบแทนอะไรที่น้อยกว่าคนอื่นเขาเลยนะที่การงานค่าตอบแทนเส้นทางของอาชีพนี้จะเทียบเท่ากับพนักงานต้อนรับคนอื่นๆในปัจจุบันนี้เลยนะคะเขาต้องการจำนวนแปดสิบแปดตำแหน่งเออ ก็ จะอยู่ในหน้าที่ส่วนของลูกเรืออาวุโสโอ้ฟังแล้วอยากไปสมัครเลย <laughs> แต่ส่วนสูงไม่ได้เออนะช่วงนี้ยิ่งมีประกาศรับแอร์รับสจวตกันเยอะๆแต่ก็จะเป็นอายุน้อยๆเพิ่งจบไปนะคะพอเห็นประกาศนี้แล้วชื่นใจดีค่ะยังอยู่ที่จีนอันนี้เป็นแรงความรักของคุณพ่อนะคะมนุษย์พ่อมนุษย์แม่เวลามีลูกเนี่ยโอ้โหความรักลูกไม่ต้องพูดถึงแล้วว่าจะทุ่มใจทุ่มเทได้ขนาดไหนนะคือเขาบอกว่ามันมีอย่างนี้ คุณพ่อชาวจีนคนหนึ่ง ตัดสินใจลาออกจากงาน สาเหตุที่ลาออกจากงานทำไมวะ คือมันมีเหตุว่าลูกสาวไปเรียนอยู่มหาวิทยาลัยปีสองแล้วนะ เรียนอยู่ไกลบ้าน ไกลจากบ้านไป เก้าร้อย กิโลเมตรอะ ประมาณเลยกรุงเทพเชียงใหม่ไปอีกนะคะ คือไปเรียนไกล แล้วลูกสาวโทรมาก็บ่นกับคนที่บ้านบอกโห อาหารที่มหาลัยอะ มันไม่อร่อย ไม่ถูกปาก ไม่สะอาด รสชาติไม่บ้านๆแบบที่เคยกินที่บ้านเลยเนี่ย พอพ่อฟังแล้วก็ห่วง แต่อันนี้คุณพ่อก็ห่วงเกินไปนะคะ คุณพ่อขา ห่วงถึงขนาดพ่อน่ะลาออกจากงาน ตัดสินใจลาออกจากงานที่ทำอยู่ที่ร้านบาร์บีคิว แล้วไปเรียนกันทำอาหาร ทำข้าวผัด ทำก๋วยเตี๋ยวเนี่ย ฝึกปรือฝีมืออยู่ระยะหนึ่งจนมั่นใจว่าฉันจะไปทำให้ลูกกินได้ละ พ่อทำไงรู้ป่ะ ไปเช่าห้องเล็กๆอยู่ใกล้ๆกับประตูมหาวิทยาลัยที่ลูกสาวเรียน เปิดร้านขายข้าวผัด ขายก๋วยเตี๋ยว <laughs> ดูสิ ดูพ่อทำ แล้วก็เปิดให้บริการไปแล้วนะในช่วงกลางเดือนตุลาคมที่ผ่านมา คือลูกสาวก็ซึ้งอ่ะน้ำตาไหลเลย เห็นความพยายามของพ่อ แล้วก็แบบโหทำไมพ่อทุ่มเทกับหนูขนาดนี้ ก็เลยโพสต์เรื่องราวของพ่อลงในโซเชียลมีเดีย แบ่งปันความอบอุ่นของพ่อให้คนอื่นได้รับรู้มากว่าพ่อรักฉันขนาดไหน ก็มีคนเข้ามาเม้นชื่นชมกันเต็มเลย แต่มันเยอะไปนะ <laughs> อันนี้พูดในฐานะมนุษย์แม่ไม่ต้องขนาดนั้น เขาก็ต้องเติบโตก็ต้องอยู่ให้ได้ปรับตัวให้ได้เนาะ กินไม่อร่อยก็กินน้อยหน่อย ก็กินอย่างอื่นทดแทน แหมเดี๋ยวนี้มันก็มีอาหาร delivery นู่นนั่นนี่ต่างๆนานานะคะ แต่ด้วยความรักแหละ อ่ะ เราก็เข้าใจนะคะ ข้ามไปฝั่งญี่ปุ่นบ้างนะ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวดีๆที่แชร์ต่อว่า เขาบอกนะ ไอเนี้ยเจ้าตัวเขาบอกว่ามันเป็นแบบนี้จริงๆ เขาไม่ได้โกหก คือมันมีไอดอลญี่ปุ่นคนนึง เขาแชร์หน้าของเขาเปรียบเทียบกับตอนอดีตให้ดูว่าปัจจุบันเนี่ยเขากลายเป็นไอดอลที่โอ้โห น่ารักหน้าตาดีเลยแหละ บิงบิงปิ๊งปิ๊งเลยเนี่ย เขาบอกว่าไม่ได้ผ่านการทำศัลยกรรม ไม่ได้พึ่งมีดหมอเลย แต่เขาใช้เวลา สี่ ปีในการปั้นหน้าใหม่นะคะ เปรียบเทียบพัฒนาการความสวยในช่วง สี่ ปีที่ทุ่มเท คือบอกว่าการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดเนี่ยเกิดขึ้นจากความพยายามแล้วก็มีวินัยล้วนๆ ไม่ได้ผ่านการทำศัลยกรรมใดๆทั้งสิ้นนะคะ จุดเปลี่ยนที่สำคัญก็คือตั้งเป้า ฉันจะเป็นไอดอลให้ได้ ฉันอยากเป็นไอดอลก็ทุ่มเท ทุ่มเทขนาดไหนลองฟังว่าทำตามได้ไหม คุมอาหาร ควบคุมอาหาร ศึกษาเรียนรู้ว่า เอ๊ะ ผมทรงไหนนะ มันจะเข้ากับหน้าของฉันนะคะ ไปยืดผมถาวร แล้วสิ่งที่เน้นทำมากก็คือปรับโครงหน้าด้วยวิธีธรรมชาติ วิธีธรรมชาติของเธอก็คือฝึกกล้ามเนื้อลิ้นให้อยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้อง เออ อันนี้ไม่รู้ฝึกยังไงก็ต้องไปลงรายละเอียดนะคะ ฝึกกล้ามเนื้อลิ้นให้อยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้อง ฝึกกล้ามเนื้อใต้ตา แล้วก็นวดตามแนวกรอบหน้าเป็นประจำ ที่สำคัญเธอบอกว่าสำคัญมากๆอันนี้พูดใส่ตัวเองพูดกับตัวเองทุกวันในเชิงบวกว่าฉันเป็นคนสวยฉันเป็นคนน่ารักฉันสวยฉันน่ารักเพื่อสร้างความมั่นใจให้ตัวเองจากภายในออกมาและผลที่ได้มันออกมาได้อะจริงๆด้วยอะคือน่ารักอะลองไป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 เสิร์ชหานะข่าวนี้หาไม่ยากนะคะว่าเธอน่ารักแบบน่ารักผิดจากเดิมมากๆ เหมือนเป็นคนละคนกันเลยนะคะอ่ะ ก็ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จก็จะอยู่ที่นั่นจริงๆนะคะปิดท้ายกันด้วยข่าวในญี่ปุ่นเนี่ยแหละแต่อันนี้แบบโอ้โหเราได้ยินอยู่เป็นระยะระยะว่าข่าวหมีทำร้ายคนบางทีทำร้ายจนถึงเสียชีวิตเลยมันเยอะจริงๆเขาบอกว่าปีที่ผ่านมาที่สำรวจเนี่ยมีรายงานการพบเห็นหมีทั่วประเทศญี่ปุ่นนะเอ่อ สองหมื่น กว่าตัว สองหมื่น กว่าครั้งนะคะในช่วงเมษาถึงกันยา สองพันยี่สิบห้า ไม่ใช่ปีที่ผ่านมาปีนี้ด้วยนะคะเมษาถึงกันยา สองพันยี่สิบห้า เจอหมีมา สองหมื่น กว่าครั้งนะคะสูงกว่าในช่วง สิบสอง เดือนก่อนหน้าแล้วก็ถือว่าเป็นสถิติสูงสุดในรอบ ห้า ปีเลยแล้วก็มีประชาชนอย่างน้อย หนึ่งร้อย คนถูกหมีโจมตีตั้งแต่เมษายนเป็นต้นมานะคะ เอ่อ มีเสียชีวิต สิบสาม รายอ่ะ โดนหมีทำร้ายจนเสียชีวิต บอกว่าจริงๆญี่ปุ่นมันเป็นประเทศที่ไม่ใหญ่มาก แล้วก็เกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ปกคลุมด้วยป่าไม้ ผู้คนก็อาศัยบนที่ราบ แล้วมันก็ที่เหลือมันก็ติดกับภูเขา จริงๆมันทำให้เกิด คือเส้นแบ่งระหว่างถิ่นที่อยู่ของหมีกับถิ่นที่อยู่ของคนเนี่ย มันแทบจะทับซ้อนกันเนี่ยมันมาเกยกันด้วยนะคะ หมีมันสามารถเดินเข้ามาในเขตที่อยู่อาศัยของคนได้ง่ายๆนะคะ แล้วอีกอย่างแหล่งอาหารหลักของหมีเนี่ย มันก็ลดลงเนื่องจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศต่างๆ มันก็เลยทำให้ น้องหมีที่หิวโหยเนี่ยก็มาลุกล้ำในเขตของคนนะคะ เกิดการทำร้ายผู้คนมากขึ้น ได้ยินข่าวอยู่บ่อยมากเรื่องหมีทำร้ายคนในญี่ปุ่นนะคะ อันนี้ก็เป็นทั้งหมดของ Smooth Around the World ที่หยิบมาฝากกันในเช้าวันนี้นะคะ วัน วันอะไรละ <laughs> วันพุธ สิบสอง พฤศจิกายนค่ะ